สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม AION 2 เซิร์ฟไต้หวันนะคะ วันนี้เรจะพาทุกคนมารู้จักระบบขนนกนะคะ ซึ่งเป็นระบบเบื้องต้นของเกมนี้ที่หลาย ๆ คนอาจจะรู้แล้วแหละ แต่ว่ามันก็อาจจะมีบางคนที่เขาอาจจะยังไม่ทราบนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักระบบนี้กัน โดยที่เริ่มต้นนะคะ เราจะมาที่เมืองก่อนเนาะเพื่อมาดูจุดนะคะที่ใช้ในการส่งขนนกนะคะ นี่เลยนะคะ มันจะมีจุดอันนี้เป็นฝั่งเทพเนาะเรเล่นเป็นฝั่งเทพนะคะจุดตรงฟ้าๆตรงนี้นะคะ จะเป็นที่สำหรับเราส่งขนนกนะคะ โดยที่ขนนกที่เรารวบรวมมาได้มันก็จะอยู่ในทั่วทวีปแบบนี้นะคะ เดินไปเจอตาม map เก็บเก็บเก็บมาก็มาส่งที่นี่เนาะสมมุติถ้าขนนกที่เราเก็บมาแล้วนะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะ มันจะกลายเป็นสีดำแบบนี้ ซึ่งมันจะปรากฏในแผนที่นะคะ เป็นติ๊กถูกแบบนี้แปลว่าเราเคยเก็บไปแล้วนั่นเองค่ะ ต่อมาวิธีการส่งขนนกนะคะ เราจะมาดูกันตรงนี้นะ นี่เลย ตรงนี้นะคะจะเป็นที่ดูนะคะว่าเลเวลความสำเร็จของเราไปถึงที่เท่าไหร่แล้วนะคะ อันนี้คือขนนกทั้งหมดที่เรารวบรวมมานะ ซึ่งเขาก็จะบอกนะคะว่าแต่ละเลเวลที่เราอัพขนนกเนี่ยมันจะได้อะไรบ้าง ก็จะมีตัว freedom ตัว death ตัว stamina ตัวนี้นะคะ ที่สำคัญเลยก็คือเราจะได้ตัวที่จะเอาไปอัพตัวนี้เนาะ ซึ่งเลยก็ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่มันก็สามารถที่จะนำมาอัพตัวนี้ได้นะคะ โดยที่วิธีการเก็บขนนกนะคะ เราจะไม่สามารถที่จะมองเห็นได้จาก map เนาะ เพราะว่าเราไม่เคยเก็บ เราจะต้องผจญภัยออกไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอขนนกตาม map นะคะ เดี๋ยวเรจะลองไปให้ดูนะ แต่ก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่อาจจะไม่ถนัดด้านภาษาอังกฤษ หรือมีกำแพงทางด้านภาษานะคะ วันนี้รีมีโปรแกรมดีๆมาแนะนำนะคะ นั่นก็คือโปรแกรม LagoFast นั่นเองเนาะ ซึ่งเลใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าโปรแกรม LagoFast เนี่ยมันสามารถใช้ mod ต่างได้นะคะ เพิ่ม FPS ต่างๆ ได้ดีเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยววันนี้เลจะมาลองสาธิตให้ทุกคนดูนะคะ ว่าโปรแกรมนี้เขาใช้กันยังไงเนาะ นี่นะคะ ทุกคน อันนี้เป็นโปรแกรม LagoFast ของเลเองนะ ซึ่งเลก็ใช้อยู่แล้วเห็นไหมเหลือ 11 วันนะคะ ใช้มาเกือบเดือนแล้ว แต่ว่าเพิ่งได้ทำคลิปแนะนำนะ โอเค อันนี้เป็นสิ่งที่เลใช้นะคะ ก็คือเป็นการมุดนะคะ เพื่อเลือก VPN ต่างๆนะคะ ก็จะเป็นเซิร์ฟไต้หวันแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีที่ให้มุดเนาะว่าเราจะมุดไปเซิร์ฟเวอร์ไหน เซิร์ฟเวอร์ย่อย channel ไหน channel ไหนนะคะ ก็มีให้เลือกหลาย channel ด้วยกันนั่นเองเนาะ นี่เห็นไหมมันก็จะขึ้นนะเลือกได้นะ เห็นไหมมีหลาย channel เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะมาดูในเรื่องของการแปลภาษาที่เราเพิ่งเกริ่นไปก่อนหน้านี้เนาะ ในเรื่องของการแปลภาษาเนี่ยเราก็คลิกทางด้านขวานี้นะคะ เห็นไหมเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันคลิกได้เพียงคลิกเดียวกดเลย ตัวนี้นะคะ แต่เราอาจจะต้องออกเกมเข้าใหม่นะ เดี๋ยวเลจะทำให้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ของเลมันเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมเดี๋ยวเลจะเริ่มต้นนะคะ แปลเริ่มต้นใหม่หมดเลยนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้ดูนะว่ามันใช้เป็นภาษาไทยยังไงเนาะ อันนี้นะคะก็เป็นหน้าแรกเนาะ ซึ่งเราก็ต้องเลือกเกมที่เราต้องการเล่นใช่ไหมอย่าง AION 2 กดเข้าไปนะคะ เลือกเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็เลือกเส้นทางนะคะ ว่าเราจะไปตรงไหนนะคะ อย่างเลเลือกเส้นทางนี้นะคะ เพิ่มประสิทธิภาพแล้วเราก็เลือกตัวนี้นะคะ แปลภาษานะคะ ว่าจะเอาเป็นภาษาอะไรเราก็เลือกเป็นภาษาไทยทำเลยรอแป๊บหนึ่งนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะขึ้นติ๊กถูกแบบนี้นะ เรียบร้อยนะคะ เนี่ยมันก็จะขึ้นว่าเราใช้ฟังก์ชันอะไรเราบ้างอยู่ใต้ชื่อเกมใช่ไหมเนี่ยจริงๆมันยังมีฟังก์ชันต่างๆอีกมากมายเลยนะ ทุกคนก็มาเลื่อนๆดูได้นะคะ แต่ฟังก์ชันหลักๆที่โคตรดีเลยคือฟังก์ชันการแปลภาษานี่แหละ กดเริ่มเกม เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลย มาเห็นไหมหน้าแรกนะคะ หน้าเข้าเกมมันก็เป็นภาษาไทยเลยเห็นไหมล่างซ้ายกับตรงจอกลางเกม โอเคกลับเข้ามาในเกมของเราเป็นไง ดูจากชื่อ quest ทางด้านขวาภาษาไทยฉ่ำเลย แล้วก็ชื่อ NPC เขาก็ไม่ได้แปลนะ คือมันค่อนข้าง make sense นะ บางทีมาแปลชื่อ NPC แบบนี้มันก็ไม่ได้ใช่ไหม เห็นไหมพูดคุยกับซีรีอะไรแบบนี้เห็นไหมมันก็ยังมีบางคำที่มันไม่ต้องแปลเพราะว่ามันเป็นชื่อ NPC ถูกปะโปรแกรมเขาค่อนข้างฉลาดนะคะทุกคน มันก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดต่างๆ เห็นไหมรายละเอียดไอเทมก็กดดูได้นะคะ ค่อนข้างแปลได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ฟังก์ชันต่างๆนะคะ เห็นไหมโอ้โห แปลฉ่ำแปลสวย แม้กระทั่งใน map เห็นไหมโอ้โห แปลทุกอณูรูขุมขนซึ่งการแปลแบบนี้มันจะทำให้การเล่นเนื้อเรื่องของทุกคนน่ะสามารถเข้าใจเนื้อเรื่องของเกมได้แล้วเราจะสนุกไปกับมันเนาะและถ้าใครสนใจ LagoFast นะคะ วันนี้เลมีโค้ดส่วนลดมาให้ทุกคนนะคะ เพียงเติมโค้ด RESINS นะคะ ก็จะได้รับส่วนลดเป็นแบบจุกๆเลยนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนก็จะได้รับประสบการณ์ดีๆจากการเล่นเกมและการเสพเนื้อเรื่องแบบไม่มีสะดุดอีกแล้วค่ะ ต่อไปหลังจากที่เราพูดค้างไว้เมื่อกี้เนาะว่าเราจะพาไปดูขนนกนะคะ เดี๋ยวเราออกไปสำรวจขนนกกันค่ะว้าไปตรงที่เราแบบยังไม่เคยไปเนาะอาจจะจุดแถวๆนี้ก็ได้เลยคิดว่าจุดแถวๆนี้น่าจะมีขนนกให้เราได้สำรวจนะคะ เพราะฉะนั้นพอเรามาถึงแล้วปุ๊บบินเพื่อออกตามหาไปแตะขอบฟ้าไปด้วยกัน ลุยจะเจอไหมนะขนนกเนี่ยปกติมันจะซ่อนอยู่ในจุดที่แบบว่าฉ่ำๆเหมือนกันนะ หรือบางทีก็ไม่ซ่อนเลยบอกตรงๆเลยก็มีค่ะ อุ๊ยเหมือนเราจะเจอละเหมือนเราจะเจอละเห็นไหมเห็นชื่อไหมนี่ทุกคนช่ำๆเลย มันจะเป็นเรื่องแสงสีทองแบบนี้เนาะบางคนอาจจะเห็นตามแมปนะคะ นี่แหละเขาเรียกว่าขนนกนะคะ กด F เรียบร้อยเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เก็บสะสมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ 540 อันนะคะ ทั่วทั้งทวีปเนาะแล้วเราก็จะเห็นนะคะว่าตอนนี้มันก็จะขึ้นเป็นคอนเทนต์แบบนี้นะ ติ๊กคำว่าเนื้อหาตรงนี้นะคะ เห็นไหมมันจะขึ้นว่าจุดเนี้ยเราทำการสำรวจไปเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับขนนกนะคะ พอเราสำรวจได้เยอะๆปุ๊บเราก็กลับไปส่งที่เมืองที่เลเคยบอกตอนต้นคลิปนะคะ นี่กดตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ไปส่งที่ตรงนี้นะคะพอเรามาถึงนะคะ ก็กดส่งได้เลย นี่นะคะ ก็จะขึ้นของรางวัลต่างๆ ให้เรามากมายนะคะนี่เห็นไหมทุกคนสามารถกดดูของรางวัลได้นะว่าแต่ละเลเวลมันได้อะไรบ้างเห็นไหมแล้วแฟชั่นสวยมากทุกคนชุดสีแดงชามเนี่ยครบเซตแล้วแต่นะว่าใครจะใส่ส่วนไหนก็ได้เนาะมาเลื่อนดูได้นะ บางทีก็ได้ฉายาใช่ไหมเลื่อนดูได้ไปเรื่อยๆนะคะก็เก็บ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 ให้ครบ มันก็จะได้พวกผ้าคลุมแฟชั่นแบบนี้เนาะ อ่ะสำหรับของรางวัลก็จะมีประมาณเท่านี้นะคะสำหรับในตัวขนนกนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคอนเทนต์ง่ายๆคอนเทนต์ขนนก จริงๆทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละแต่ว่าเลอาจจะทำคลิปช้าเองเนาะเพราะว่าเลไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าไลฟ์เนี่ยไลฟ์เกือบทุกวันนะ สามารถมาดูได้ที่ช่อง Resin นะ ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Resin ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าคลิปหน้า แล้วเจอกันจ้าบ๊ายบาย